นะครับเนาะ เบ็ดเผือกนะครับเนาะ ถือแล้วครับ มาลุ้นกันนี่เป็นปลาอย่างครับ ปลาตองกายนะครับผม นี่ครับ เบ็ดเผือกนะครับเนาะ เดี๋ยว เอาปลาก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวติดท้ายให้เบิ้งอีกนะครับเนาะตอนเอาปลาขึ้น นี่ครับผมขึ้นมาแล้วนะครับเนาะ เป็นปลาตองกายนะครับผม ใส่ประมาณ2 โลนะครับเนาะ นี่ครับ แต้ม2มาแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าที่เป็นปลาอย่างนะครับเนาะ ทุลักทุเลจักหน่อยนะครับเนาะมา คนเดียว ลุ้นกันเลยครับ ปลาอย่าง เบ็ดเผือกคือเก่าแล้วครับ เป็นปลากายคือเก่านะครับเนาะ เดี๋ยว เอาปลาขึ้นเรือก่อนนะครับเนาะ นะครับเนาะ แต้มที่2ของเรา ปลากายคือเก่าแล้วครับ ใส่นี่น่าจะ3 โลได้อยู่ครับ ครับ เดี๋ยว ปลาขึ้นเรือก่อนนะครับ นี่นะครับเนาะ ผลงานของสามเซียนหนองเบ็นคืนนี้นะครับเนาะ เป็นปลาตองกายใส่3 โลกับ 2 โลเนี่ยครับ สองคืนนี้ครับเนาะ ติดตามคลิปหน้าเนาะครับเนาะว่า สิมีผลงานหยังให้เบิ่งอีกเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับคืนนี้ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ